เอาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato Studio อีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Honkai: Star Rail เนาะ ซึ่งวันเนี้ยสิ่งที่เราจะมาทำก็คือการไล่คุยกับ NPC ทุกตัวใน map นี้เนาะ ใน map เมือง โบรเนียเนี่ยเอ้ย ผมจำชื่อเมืองไม่ได้ละนั่นแหละ คือเราจะไล่หา NPC ทุกตัวคุยแล้วจะรู้ว่ามันมีข้อมูลอะไรให้เราเก็บบ้าง
Ready?
มีหนังสือด้วยเก็บหนังสือมาก่อน เก้าอี้ยาวดูซิเก้าอี้ยาวเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง การดีไซน์ของเก้าอี้ยาวสอดคล้องกับ หลักสรีระมากแต่ผู้จัดวางพวกนั้นกลับไม่ได้คำนึงถึงปัจจัย ก็คือทำมาสวยแต่วางแบบ ไม่มีคนมานั่งอะเนอะ โอเคตรงนี้ไม่มีคนนั่นไงมีกล่องอยู่ตรงนู้นด้วย มีน้ำพุตรวจสอบด้วย น้ำพุตรงจัตุรัสไม่ได้เย็นจัด แต่เย็นสดชื่นกำลังดี น้ำที่ใสแจ๋วทำให้คุณมองเห็นเหรียญที่กระจัดกระจายอยู่บนบ่อ ดูไปแล้วคนที่นี่คง ใช้ บ่อน้ำพุแห่งนี้เป็นที่สำหรับขอพรสินะ ไหนขอดูซิว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่โยนเหรียญละอธิษฐาน งมสมบัติที่อยู่ในบ่อน้ำพุ อันนี้น่าสนใจอันสุดท้ายน่าสนใจนะ ไหนดูดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาจริงดินี่มันจัตุรัสนะท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายเนี่ยนะ ถึงต่อให้ไม่มีใครเห็นแต่มันก็เป็นของสาธารณะทำแบบนี้คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอ ช่างเถอะช่างเถอะเห็นแก่ที่ไอเดียนี้เป็นความคิด อันสร้างสรรค์ งั้นก็รีบลงมือเถอะเพียงแต่รับผิดชอบผลที่ตามมาเองนะ เฮ้ยได้ของด้วยว่ะ ส่งมอบไอเทมที่ต้องการยืนยัน โอเค ขอบอกว่าในน้ำพุแห่งนี้มีทุกอย่างไม่แพ้คลังสมบัติของกษัตริย์โบราณเลยดูสิ คุณงมเจอ Solid Water งมได้สิ่งนี้ในบ่อน้ำพุก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วแหละ ได้ของมาด้วยว่ะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะคุณยายมีอะไรให้คุยไหม มีแค่เก้าอี้ยาว นี่ค้นหาสมบัติก่อน เก็บผู้หญิงที่คุยได้แต่คนนี้คุยได้ Dominic นะครับ Dominic จะมีข้อมูลอะไรให้เราบ้างมาฟังกัน บุตรแห่งเมืองอันหนาวเหน็บชาวเมืองที่น่า ภาคภูมิใจแห่งอนุรักษ์ จงเงยหน้าขึ้นอย่าปล่อยให้วันที่แสนวุ่นวาย และหยาบคายทำให้โง่เขลาจงระลึกถึงคำสอนของผู้สร้างเมืองและผู้พิทักษ์สูงสุดอยู่เสมอ เขาดูทุ่มสุดตัวอยู่นะลองฟังเขาพูดดูสักหน่อยดีไหม ฟัง Dominic พูดต่อ มันเป็นเรื่องปกติที่พวกคุณจะมีข้อสงสัยในใจเพราะไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายหรือขวาก็ไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าอนุรักษ์อยู่เลย พวกคุณออกตามหาจนทั่วทุกที่แต่ก็ไม่เจอหลักฐานการมีอยู่ของอนุรักษ์เลย แล้ววันนี้ฉันก็ไขข้อสงสัยของทุกคนเพื่อให้ทุกคนสัมผัสถึงพรที่แท้จริงของอนุรักษ์และทำให้พวกคุณได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเจตจำนงของผู้สร้างเมือง ไหนฟังต่อฝูงชน ฟังฝูงชนว่าพวกเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอันนี้ฟังต่อดีกว่า อนุรักษ์คือจิตวิญญาณแห่ง ควลิพอต ที่เป็นรูปธรรมซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา และหล่อหลอมบุคลิกภาพของเราอยู่เงียบๆพร้อมทั้งส่งผลต่อการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตของเรา การที่คุณหา ไม่เจอน่ะก็เพราะว่าพรของอนุรักษ์ได้ถูก หลอมรวมเข้ากับโลกที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่นานแล้ว มันจะกระจายอยู่ในอากาศห่อหุ้มไปด้วยแสงและถูกโอบอยู่ในอ้อมแขนอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ที่มนุษย์กำเนิดขึ้นมา คำสั่งสอนของผู้พิทักษ์สูงสุดได้เตือนสติของเรา อย่าบอกว่าพรของอนุรักษ์เป็นเพียงเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่ง เราต้องสืบทอดจิตวิญญาณบรรพบุรุษของผู้สร้างเมืองเราต้องมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างเข้มแข็ง และต่อสู้กับภัยพิบัติทั้งหมดอย่างกล้าหาญ แฟรกเมนตัม และลมหนาวนิรันดร์ก็เป็นแค่เส้นทางการทดสอบเพียงเล็กน้อยอนุรักษ์เท่านั้นพี่น้องทั้งหลายเรามายืนเคียงข้าง ผู้สร้างเมืองและผู้พิทักษ์สูงสุดและเดินตามรอยทางของท่านกันเถอะเพราะโชคชะตาของเราถูกกำหนดมาเพื่อชัยชนะ โอเคเราไปฟังฝูงชนกันบ้างดีกว่า ฟังดูสิช่างเป็นคำพูดที่ปลุกพลังได้ดีอะไรเช่นนี้ผู้สร้างเมืองท่านนี้น่าชื่นชมมากคำพูดของเขาช่างชุบชีวิตที่ไร้ซึ่งความหวังและเติมเต็มความมั่นใจมาให้ฉันอีกครั้ง ว่าแต่มันเวอร์วังขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับฉันนะผู้สร้างเมืองเหล่านี้วันๆเอาแต่พูดคำโกหก พกลมไปทั่วสู้เอาเวลาที่ทำเรื่องแบบนี้มาคิดว่าจะทำยังไงให้ผู้คนมีชีวิตดีขึ้นจะดีซะกว่า อนุรักษ์เยี่ยมไปเลย ฉันเดินวนกลับมาตั้งรอบนึงแล้ว ทำไมยังไม่เสร็จอีกนะ คนหนุ่มสาวนี่มีเรื่องให้คุยเยอะจริงๆ <laughs> โอเค งั้นผมฟังถึงแค่นี้กันเนาะ โอเค Dominic จบแล้ว งั้นก็ไปคนต่อไปเลย แต่ผมจะลงเป็นคนๆไปเนาะ คือคลิปหนึ่งหนึ่งคน
How did you get a score this low?
โอเค